เขาลือกันให้แซ่นว่าชิโอะปังร้านเนี้ยอร่อย วันนี้ก็เลยต้องมาลองของที่ร้าน MiKA Bakehouse โตเข้ามาปุ๊บเจอเลยตู้ชิโอะปัง
ตั้งแต่ original black truffle
เบอร์รี่ชีสนมฮอกไกโดชีสน้ำผึ้งแฮมชีสฝรั่งเศสไปจนถึงชูกี้
ไม่ให้เลี่ยนเกินไปเราจะเลือกเป็นของคาวนะ เริ่มจาก original ก่อนชิ้นอวบอ้วนน่ากิน
มีความกรอบนอกหนึบใน หอมเนยฝรั่งเศสสุดๆส่วนนี้น้อง black truffle มีความหนึบพอกัน ใครมีปากกาไฮไลท์ขอยืมหน่อย ไฮไลท์เมนูนี้ไว้เลยนะ
ชิโอะปัง original กินกับซุปทรัฟเฟิล
dip ลงไปเลยฉ่ำๆบอกเลยโคตรอร่อยชิโอะปังกรอบนอกหนึบในหอมเนยฝรั่งเศสเจอกับซุปทรัฟเฟิลหอมนัวแสงออกปากชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว
พูดไปเมื่อกี้ขอถอนคำพูดเพราะเจอจานนี้เข้าไปนอกจะเป็นชีสสามชนิดเค็มๆมัน
ๆมีความหอมหวานน้ำผึ้งสำหรับใครที่เอ๊ะ four cheese ทำไมมีชีส3ชนิดด้านนอกมี 3 ด้านในมีอีกหนึ่งหอมเนยชีสนัวตัดด้วยความหวานหอมของน้ำผึ้ง
ส่วนนี้คือ jambon fromage ด้านบนเป็นแฮม jambon
พร้อมชีสฟอร์มาดข้างในแบบฉ่ำโคตรอร่อย ปิดท้ายด้วยบลูเบอร์รี่ชีสเค้กแบบจริงใจบลูเบอร์รี่มาเป็นสวนครีมชีสหนาแบบถูกต้องกินแล้วมันละมุนฟินสุดๆ
กินมาถึงตรงนี้เริ่มคอแห้งที่นี่เขามีทั้งชาและก็กาแฟเลยนะ
แนะนำอันนี้ Half Moon
แกงครึ่งขาวดำแบบยินหยางด้านล่างเป็นเจลลี่กาแฟ cold brew หอมกาแฟ texture หนึบหนับ
กินกับนมข้างบนนวลมันโคตรเข้ากัน จากน้ำและขนมอร่อยแล้วเนี่ย
บรรยากาศร้านน่ารัก cozy มากมันหลุดเข้ามาในการ์ตูนจิบลิยังไงอย่างนั้นทั้ง cozy ทั้งขนมอร่อย
สามารถสั่งเดลิเวอรี่ได้ ใครอยากขับรถมาในโครงการก็มีที่จอดเช่นกันพิกัดร้าน MiKA Bakehouse เอกมัยเลย